สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ผู้ที่สนใจในการเลี้ยงกุ้งเครฟิชนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิต มารีวิวให้ดู นี่ครับเป็นสาหร่าย ทะเลวากาเมะอบแห้งนะครับ ผมจะเอามาให้ไว้ให้กุ้งกินนะครับ ก็ตัวนี้มีเพื่อนๆบอกว่า มีคุณเอกรินทร์นะครับแนะนำมานะครับบอกว่าถ้ากินสาหร่ายตัวนี้ กุ้งโกสของเราสีมันก็จะสวยขึ้นนะครับ ผมก็เลยลองเอามาใช้ดูนะครับ ก็ตัวนี้ซื้อมาราคา 75 บาทนะครับ ขนาด 50 กรัมนะครับ ก็ถือว่าราคาแพงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในพร้อมๆกันนะครับ เนี่ยครับภายในของมันนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะผงนะครับ เป็นผงสาหร่ายนะครับ ก็เราวิธีการใช้เนี่ยก็คือนำสาหร่ายอบแห้งตัวนี้นะครับ เอามาละลายกับน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดมกลิ่นดูก่อนนะครับ กลิ่นมันก็มีความคล้ายๆกับสาหร่ายที่เรากินนะครับ สาหร่ายทั่วไปหรือว่าเป็นสาหร่ายพวก เถ้าแก่น้อยอะครับแต่ตัวนี้มันจะไม่หอม เท่าอะครับ ก็ผมจะเอามาละลายน้ำก่อนนะครับใช้เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็จะลองละลายดูก่อนนะครับว่า มันจะใช้เวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวเพราะว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่มาดูกันนะครับว่าสาหร่ายมันจะพองตัวได้ ขนาดไหนกันนะครับ ก็ต่อไปครับ ก็ผมแช่สาหร่ายไว้ประมาณ 3 นาทีแล้วนะครับ สาหร่ายมันก็จะพองตัวแบบนี้ครับ ใบมันก็จะดูใหญ่ขึ้นนะครับ มันเป็นสาหร่ายทะเลนะครับ นี่ครับ มันจะพองตัวกับน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองหย่อนให้กุ้งกินดูนะครับ ว่ากุ้ง มันจะชอบหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ผมหย่อนให้ไปแล้วนะครับ มันยังไม่เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวลองอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ใส่ไปน้อยๆก่อนนะครับ ลองให้มันกินดูก่อนนะครับ
ใช่แล้วหลังนคร ตัวคนละครึ่ง
นี่ผมให้ตัวนี้นะครับ นี่มันจะกินหรือเปล่านะครับลองดูครับ ชึบ มาดูตัวแรกนะครับโอ้กินแล้วครับ มันกินสาหร่ายด้วยนะครับดูมันกินนะครับ ก็คุณเอกลินบอกว่าถ้ามันกินสาหร่ายแล้วเนี่ยตัววากาเมะเนี่ยมัน สีมันก็จะออกมาเข้มนะครับ ก็ใช้ประมาณ2 อาทิตย์เห็นผลนะครับ ก็ถ้าเป็นพวกโกสส้มเนี่ยมันก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองให้พวกโกสส้มดูนะครับ ผมก็ ลองใช้นิดเดียวก่อนนะครับ โอ้ตัวนี้ใกล้ลอกคราบแล้วครับ
มันจะไม่ตัวสีหลุดอ่ะ
นี่นะครับผมจะลองให้โกดส้มดูนะครับ จะหย่อนลงไปนะครับในนี้นะครับ สาหร่ายก็จะค่อยๆจมน้ำไปนะครับ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่มันพองเต็มที่แล้วนะครับเนี่ยสาหร่าย มันก็จะเนื้อก็จะลื่นๆนะครับ ลื่นๆโอ้ มันพองตัวนี่ขยัดขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้ตัวโกสส้มตัวนี้นะครับ ไอ้ โอ้ยตัวนี้แย่งกินแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นโกสส้มสีหลุดนะครับ ก็เดี๋ยวให้ตัวนี้นะครับ นี่ให้แล้ว กินไม่เอ่ยกินไม่เอ่ยตัวนี้ ชึบจับกินแล้วนะครับโอ้โห นี่ครับมันชอบนะครับ ตัวนี้เป็นโกสส้มนะครับ นี่ตัวนี้หยิบไปแล้วครับ โอ้ตัวนี้เป็นตัวขโมยนะครับ
ไข่ยาตัวอื่น
เดี๋ยวให้ตัวนี้ต่อนะครับ สาหร่ายมันถ้ามันจะจมน้ำนะครับถ้าเกิดว่าเราไปแช่น้ำแล้วเนี่ย เห็นไหมครับสาหร่ายมันจะจมน้ำนะครับ แล้วก็กุ้งของเราสามารถ จับกินได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมให้พวกโกดแท้นะครับ สาหร่ายก็จะมีความเหนียวเหมือนกันนะครับ นี่ให้ตัวนี้นะครับ โชว์ นี่จมน้ำทันทีครับ ก็ให้ตัวต่อไปเลย
ข้าวนะ นอนไปเอาหมูเอาเทียมไปเลย ไปหน้าน้อง หมูก็เจ็บแหละ พอแล้วแม่ พอนะ
นี่ให้ตัวนี้นะครับ
อันนี้อ่ะแม่ ไข่ ไข่มันไข่
นี่ตัวนี้แย่งกันกินแล้วนะครับ โอ้ นี่มันแย่งกันกินแล้วนะครับ โอ้ยมันกินใหญ่เลยครับนี่เห็นไหมครับ นี่ตัวนี้กินแล้วครับ นี่มันกินใหญ่เลยนี่ ก็ผมสรุปว่าสาหร่ายวากาเมะเนี่ย กุ้ง ชอบกินนะครับ ก็สามารถให้กุ้งกินได้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เราเอามาแช่น้ำเนี่ยเราก็หยิบมาแค่ นิดเดียวนะครับเท่านั้นนะครับมันก็จะเนี่ยพองตัวขนาดนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จับฉีกๆไปให้กุ้งแต่ละตัวกินได้นะครับ ครับ โอเคครับผมขอจบคลิปการรีวิว สาหร่ายวากาเมะเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอจบด้วยภาพของกุ้งนะครับ ก็คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา อัปเดตอะไรต่อไปเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ